อันนี้คือยันอะไรครับหลวงพ่อ
មិនបាន ធំបាំង ធំអី
อันนี้คือยันอะไรฮะ
อ๋อ นี่หลวงพ่อลงไอพีเมื่อกี้นี่
ហ្នឹង
อ๋อลงให้วีเป็นอ๋อเป็นยันเสน่ห์เลย
ครับเป็นรวม ครับ
อ๋อนี่เป็นรวมหมดเลย
ลงรวมหมดนี่เป็น
អត់
อ๋ออันนี้เป็นยันเสน่ห์อันนี้คือยันเสน่ห์
ยอนเสน่ห์ ยังหนักที่สุดแล้วอยู่ใน
ยันหนัก
ហ្នឹងហើយ
เขมรน่ะ
ที่สุดของเขมรนะฮะชื่อยันอะไรครับ
ครับ ឈ្មោះ អីគេអានោះយន់សរុបហ្នឹង
ยัน นี่คือยันเสน่ห์
ជាន់ ការពារជាន់មីនជាន់
យន់ โอ้ យន់នេះ รวมหมดนี่กันตัวกันของกัน
នេះតែ ការពេលសត្រូវ គ្រប់ទិស វិញក៏
อ๋อ
อะไร
ហ្នឹងហើយ ការពេល
การของ
ลงเสน่ห์
ទាំងអស់
ใช่ไหมอ๋อลงอ๋อลง
ลงอะไรหมดอ่ะ
នេះបាំង ខ្លួន
เสน่ห์
ครับ
อ๋ออันนี้คือยันอะไรครับไอ้ยันตัวนี้คือยันชื่อยันอะไรครับหลวงพ่อ ไม่ให้เอาแบะเฉยๆไม่ต้อง
នេះក៏យន្ត ការពារ ផ្ទះដែរ យន្តផ្ទះដែរយន្តនេះនោះ
มีนั่นละให้หลวงพ่อคุย
ก่อนเอา
មើលលោកមើលមិនឃើញហ្នឹង ចេះ ឲ្យមើល
อันนี้คือยันอะไรครับ ชื่ออะไรฮะ
ទាំងហៅមានជឿ នេះ
ลองอ่าน
เดี๋ยว
ชื่ออะไร
ยอนนี่เขาทำใส่ในบ้าน
อ๋อใส่ในบ้านนะฮะบ้าน
ครับ
ជា
มีปัญหานะฮะ
មើល ជួយបកប្រែគាត់មើលមកលោកមើលមិនឃើញហ្នឹងគាត់
อาจารย์มองไม่เคยเห็นหนังสือ
อ๋อตามมองไม่ค่อยเซน
หนังสือมันเล็ก
อันนี้คือนกสาลิกาเนาะ
ๆนี่อันนี้
อันนี้คือยันอาถรรพ์
นก อา
เดี๋ยวพี่อ้วนอ่านก็ได้ครับอันนี้ยันอะไร
ทัน ครับ
ยันสาลิกา
อันนี้ยอนนบซาลิกา
ยันนกสาลิกา
ยอนในสเนซาลิกา
เดี๋ยวลองอ่านดิฮะลองอ่านภาษาเขมรให้หน่อย
สเนซาลิกา
อันนี้คือตัวเบ้งเนาะ
ครับ
ปังๆเลยนะตัวนี้ยันสาลิกา
ครับ
นี่ยันแต่เดี๋ยวให้ลุงอธิบายดิ วันนี้ลุงชื่ออะไรครับชโมเอะลุงชื่ออะไรครับ
អ៊ំឈ្មោះអីគេអ៊ំ
ខ្ញុំ
កណាអើបាទ
មកផាន
ลุงพาน
อ๋อลุงพานนะฮะลุงพานอันนี้ยันอะไรครับที่เป็นเทวดาเนี่ย
หมดแล้ว อันนี้ย้อนไอ้គេ ទេ
មើល នៅខាង លើអស់មើលលោកមើលអត់ឃើញ។
ឈ្មោះសនមកសិន
อันนี้
យន
ย้อนนี่ย้อนตะปรุม
បញ្ជា បញ្ជា
อ๋อยันตะพรม
ចុះមុខ
เออ
อ๋อยันพรมสีหน้าอ๋อครับผม
ครับยันปรุมซีนา
เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ยันแปดทิศนะนี่แปดทิศ
ครับนี่ย้อนแพรติด
แปดทิศ
ប្រ សិទ្ធ
นี่ยันแปดทิศนี่ของเขมร เดี๋ยววันนี้ก็ได้ลุงมานะฮะลุงมาก็อธิบายเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ให้เราดูนะครับ โอเคยันคุ้มดวง อ๋อคุณเจริญเจริญเนาะอันนี้ยันอะไรครับไอ้ตัวเนี้ยแปลกดีอันนี้ชื่ออะไรนะลุง
សើ ស្គាល់ តែ គ្នាស្គាល់ទេ
อันนี้ช่วยไอ้เก
អត់ដឹងទេមើលជើងណសមើលឃើញមួយ
มีชื่อป่ะ อันนี้คือยัน
อ๋อนี่ย้อน ในมือบะมือนี่
โอเค
ครับ
បាក់ដៃ។
อ๋อคุณ